Undead War สงครามคนเป็น ตอนที่หนึ่ง ณ จุดเกิดเหตุ ฝนเม็ดน้อยเม็ดใหญ่จำนวนมากตกลงมาจากเมฆฝนสีดำที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าอันมืดครึ้ม หยาดลงบนตึกรามบ้านช่องที่ตอนนี้ร้างผู้คนจนกลายเป็นซากปรักหักพังที่รอวันถล่มลงมา สายลมอ่อนๆพัดโชยมา ทำให้สิ่งรอบข้างอย่างใบไม้หรือเศษกระดาษชิ้นน้อยใหญ่ปลิวไปตามกระแส พื้นถนนเต็มไปด้วยกองเลือดสีแดงเข้มเหนียวเหนอะหนะ และกองศพของตัวอะไรบางอย่างที่ดูแล้วรูปร่างคล้ายคลึงกับมนุษย์แต่มันกลับน่าขนลุกมันนอนตายเป็นจำนวนมหาศาล แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่ามันอยู่กลางสี่แยก กองศพซอมบี้นอนทับถมกันจนกลายเป็นภูเขาขนาดย่อมๆมีเลือดสีดำไหลออกมาตามบาดแผลเส้นเลือดสีดำและสีแดงบางๆผุดขึ้นมาตามเนื้อหนังของศพเหล่านั้นแต่ละศพล้วนมีบาดแผลตามจุดต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นรอยกระสุนปืน รอยถูกของมีคมเฉือนจนเนื้อหนังหลุดหายไป รวมถึงรอยกัดและไม่มีท่าทีที่จะเยียวยาสมานแผลให้หายเป็นปลิดทิ้งได้ สิ่งที่น่าสนใจมากกว่ากองศพพวกนั้นก็คือมีชายคนหนึ่งนั่งชันเข่าอยู่บนยอดกองศพพวกนั้นร่างกายของเขาชุ่มไปด้วยเลือด และเต็มไปด้วยบาดแผลรอยข่วนรอยบอบช้ำรวมถึงรอยแผลอื่นๆโชคดีที่มีน้ำฝนมาชำระล้างคราบเลือดที่ตกค้างอยู่ตามร่างกาย จนเผยให้เห็นผิวหนังสีเทาซีด และมีเส้นเลือดสีดำผุดออกมา เขายังไม่ตาย แต่เพียงพักเหนื่อยจากการต่อสู้กับพวกมันกว่าร้อยตัวด้วยตัวเองคนเดียว ในมือขวากำด้ามดาบกาตานะสีดำ ที่ชุ่มไปด้วยน้ำฝนและเลือดสีดำของพวกซอมบี้คมดาบที่บิ่นเหลี่ยมไปเล็กน้อยสะท้อนแสงแวววาวเส้นผมสีดำขลับเปียกปอนไปด้วยน้ำฝน ถ้าฝนยังไม่ตก คุณอาจจะได้กลิ่นคาวเลือดฟุ้งกระจายอยู่ทั่วบริเวณนี้อย่างแน่นอน แต่วันนี้กลับโชคดี เหมือนพระเจ้าประทานพรให้หยาดฝนทุกเม็ดทำการชำระล้างสิ่งปฏิกูลให้หมดสิ้นแต่ครั้งนี้พระเจ้ากลับทอดทิ้ง ปล่อยให้มนุษย์ตายตามลำพัง โอ้ พระผู้เป็นเจ้า ชายคนนั้นภาวนาออกมาด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้ง พร้อมกับเงยหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่มีแต่เมฆครึ้ม ทำไมท่านถึงได้ทอดทิ้งเราแบบนี้ เราไปทำอะไรให้ท่านโกรธหรือ เขาเงียบไปพักหนึ่ง แต่เสียงตอบรับก็มีแต่เสียงฝน ท่านสร้างโลกนี้ขึ้นมาอย่างสดใส แต่กลับทำลายลงอย่างช้าๆ แล้วปล่อยให้มันเน่าเฟะไปอย่างเย็นชาเพราะมนุษย์อย่างพวกเรางั้นเหรอ ผมไม่เถียงหรอกนะว่ามนุษย์อย่างพวกเรามันทำอะไรเหี้ยๆให้กับโลกนี้ไว้บ้าง แต่พระเจ้าก็มีหน้าที่ รับคำสารภาพแล้วชำระล้างให้มันผ่องใสไม่ใช่เหรอ น้ำตาอุ่นๆของชายหนุ่ม ไหลรินผสมกับน้ำฝนเย็นๆที่หยดลงมากระทบกับใบหน้า ซึ่งมองขึ้นไปด้านบนเพื่ออ้อนวอนต่อพระผู้เป็นเจ้า แต่สิ่งที่ได้กลับมาเป็นคำตอบก็คือเสียงฟ้าร้องและสายฟ้าที่ผ่าลงมา ที่ตึกหลังหนึ่งซึ่งอยู่ด้านขวามือ ส่งผลให้ตึกนั้นถล่มลงมา แต่นั้นก็ไม่ได้ทำให้เขาตกใจแม้แต่น้อย แต่รู้สึกแย่ที่ท่านผู้นั้น ไม่ยอมฟังคำขอร้องของเขา ก็ได้ ในเมื่อท่าน ได้เลือกคำตอบของท่านแล้ว ดวงตาของชายหนุ่มแดงกล่ำไปด้วยสีเลือด มันก็ถึงเวลาที่ผม จะต้องเลือกคำตอบและเส้นทางโชคชะตาของผมแล้ว ชายหนุ่มยืนขึ้น สายตาที่โกรธเกรี้ยวนั้น ยังคงจ้องเขม็งไปยังท้องฟ้าอย่างท้าทาย กูจะหันหลังให้กับมึง พระเจ้า หยาดฝนที่กระหน่ำลงมา เป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหรอวะ เขากระโดดลงมาจากกองศพเหล่านั้นพร้อมชี้ดาบกาตนะขึ้นฟ้าโดยไม่สนว่าพวกซอมบี้กลุ่มใหม่นับร้อย กำลังวิ่งเข้ามา เนื่องจากเสียงที่ชายหนุ่มได้คำรามสุดเสียงออกไป ซึ่งพวกมันมีความไวต่อเสียงเป็นอย่างดี ถ้าเป็นคุณ คงอยากจะนั่งอยู่เฉยๆไม่พูดไม่จา แม้ว่าภายในใจเราอยากจะตะโกนออกไปสุดเสียงมากมายก็ตาม แต่ด้วยความอยู่รอดแล้ว การเลือกที่จะหุบปากแล้วอยู่เฉยๆ จากนั้นก็รอให้พวกนั้นเดินผ่านไป หรือเพียงหวังลมๆแล้งๆรอให้มีหน่วยกู้ภัยมาช่วยชีวิตหรือรอให้มีคนใจบุญเดินผ่านมาช่วย ไม่แน่หรอก คนสมัยนี้ไม่ได้ดีใจเหมือนหน้าตาพวกเขาอาจจะพุ่งเข้ามาเอามีดจ้วงใส่หน้าท้องของคุณจนทะลุถึงด้านหลังกระชากเอากระดูกสันหลังออกมากินน้ำไขสันหลังของคุณหรือเลือดแทนน้ำเปล่าอย่างหิวกระหาย นั่นอาจจะเป็นอีกหนึ่งในความเป็นจริงที่อาจเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นในอนาคตก็เป็นได้ ความจริงในตอนนี้ก็คือ ผมที่กำลังใช้พลังในการคงสภาพร่างกายของตัวเองให้อยู่ในร่างผีดิบยืนอยู่ท่ามกลางฝูงพวกมัน ถ้าไม่มีพลังนี้ ผมคงอยู่ได้ไม่เกินสองวันหรอกนั่นแหละผมไม่ได้สนใจหรอกว่าพวกซอมบี้มันจะมารุมกินโต๊ะผมสักเท่าไหร่ แน่นอน เนื้อหนังสีเทาซีด เส้นเลือดสีดำผุดขึ้นมาจนแทบจะทะลุเนื้อ ดวงตาสีแดงกล่ำ รอบดวงตาสีดำ กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นและแน่นขึ้น ใช่แล้ว ผมเคยตายมาก่อน จากนั้นก็เกิดใหม่ และได้รับพลังนี้มา อย่างเป็นปริศนา ตอนแรกก็คิดว่ามันเหมือนดั่งของขวัญจากพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งมันก็ควรเป็นอย่างนั้น แต่ก็ช่างเถอะ ผมไม่สนบุคคลที่ปรากฏตัวอยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลเพียงอย่างเดียวอยู่แล้ว หรือว่าจากลมปากและน้ำลายของคนคนนั้นคนนี้ก็พูดคุยกัน ถ้าจะง่ายกว่าก็คือปล่อยให้ผมตาย เหมือนกับพวกตัวประกอบในหนังซอมบี้น่าจะเป็นการดีที่สุด ผมกำดาบคู่ใจไว้แน่น แล้วกระโดดพุ่งเข้าไปประจันหน้ากับพวกมันอย่างกล้าหาญ พร้อมกับเหวี่ยงคมดาบฟันคอซอมบี้จนขาดสะบั้นเป็นจำนวนมาก ที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาทั้งกองทัพอย่างบ้าคลั่ง เข้ามา